เกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย
ยาแก้ไอแบบมีเสมหะไบโซวอน ตัวยาบรอมเฮกซิน
สวัสดีครับติดตามเจาะกีฬาเที่ยงวันนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมกีฬาไทยหลายๆชนิดนะครับหลังจากจบซีเกมโดยเฉพาะทีมฟุตซอลชายนั้นอันดับโลกขยับขึ้น3อันดับด้วยกันนะครับ จากเดิมก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมจะเริ่มขึ้นนั้นไทยอยู่อันดับที่ 16 นะครับแต่ว่าล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้จัดอันดับให้ทีมฟุตซอลชายของไทยชุดแชมป์เหรียญทองซีเกมขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 ของโลกแล้วนะครับซึ่งเป็นอันดับเดียวกับอาเซอร์ไบจานที่ 1,349 คะแนนและยังเป็นทีมอันดับ 3 ของเอเชียรองเพียงอิหร่านและญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับโดย 3 อันดับแรกของอันดับฟุตซอลโลกนี้ยังเป็นสเปนบราซิลและอิตาลีเช่นเดิมครับ ส่วนสมาคมยกน้ำหนักก็ประกาศเดินหน้าสู้ศึกเอเชียนเกมต่อทันทีนะครับหลังจากจบกีฬาซีเกมค่ำวันนี้สมาคมจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จที่คว้ามา 6 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงและทำลายสถิติซีเกมไปได้ถึง 5 รุ่นสมาคมมองว่าจากนี้จะต้องโฟกัสไปที่เอเชียนเกมในปีหน้าและรายการใหญ่ๆอย่างเช่นยกน้ำหนักเยาวชนชิงแชมป์โลกและยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่ถือเป็นการคัดเลือกนักกีฬาสู่โอลิมปิก 2016 ที่บราซิลนอกจากนี้สมาคมจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียในเดือนมีนาคมด้วยนะครับ จากยกน้ำหนักครับไปดูความเคลื่อนไหวของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับก็ได้วางคิวลงแข่งประเดิมสนามฤดูกาล 2014 ออกมาแล้วนะครับ คิวแข่งขันของน้องเมย์นั้นจะประเดิมที่
Therefore, that's no time to give away
แบดมินตันซุปเปอร์ซีรีส์รายการ Victor Korean Open 2014 แข่งขันระหว่างวันที่
just that.
7 ถึง 12 มกราคมที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับล่าสุดก็ได้จับฉลากประกบคู่กันแล้วนะครับรอบแรกน้องเมย์ถูกจัดให้เป็นมือ2ของรายการจะพบกับเซาดี้จากจีนส่วนน้องพีท พรทิพย์บูรณะประเสริฐสุขนะครับมือ7ของรายการที่จะลงแข่งขันรายการนี้เช่นกันจะพบกับนักกีฬาจากรอบคัดเลือกและน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุง
Points have arrived. Done it.
พันธ์จะเจอกับหวังยี่หานมือวางอันดับ3 ของรายการนะครับ
First time of asking. 24-22, 21-10.
ไปดูกีฬาต่างประเทศกันครับเมื่อคืนนี้เป็นคืนวันคริสต์มาสนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆชนิดกีฬานั้นไม่มีโปรแกรมแข่งขันยกเว้นบาสเกตบอล NBA มีคู่เอกครับ LA Lakers พบกับ Miami Heat นะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใส่เสื้อพิเศษที่ใช้เฉพาะช่วงคริสต์มาสลงแข่งนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นเสื้อบาสเกตบอลที่มีแขนเสื้อนะครับนัดนี้เจ้าบ้านไม่มีโคบี้ไบรอันเนื่องจากยังบาดเจ็บอยู่ไมอามี่นั้นเหนือกว่าครับได้เดเวนเวดกับคริสบอชทำคนละ 23 คะแนนเลบรอนเจมส์ทำอีก 19 คะแนนนะครับจบเกมไมอามี่บุกชนะ LA Lakers ถึงถิ่น 101-95 คะแนนไมอามี่นำกลุ่ม South East ด้วยสถิติชนะ 22 แพ้ 6 ส่วน LA อยู่อันดับ 4 ของกลุ่มแปซิฟิกชนะ 13 แล้วก็แพ้ไปแล้วถึง 16 นัดนะครับ ไปดูฟุตบอลกันบ้างครับ ความเคลื่อนไหวของทางฝั่งอิตาลีหนังสือพิมพ์กาเซตตาเดโลสปอร์ตของอิตาลีก็จัดทีมยอดเยี่ยมประจำปี 2013 โดยไม่มีชื่อของลีโอเนลเมสซี่นะครับ 11 นักเตะยอดเยี่ยมนั้นก็นำโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นมาริโอนอยเออร์จากบาเยิร์นครับกองหลัง 4 คนมีดาบิดอาลาบากับฟิลิปลามจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เนเวนซูโบดิชจากดอร์ทมุนด์และก็เตียโกซิลวาจากปารีสแซงต์แชร์แมงกองกลางได้แก่เอเดนอาซานจากเชลซีเอลกากุนโดกันจากดอร์ทมุนด์และก็บาสเตียนชวานสไตเกอร์จากบาเยิร์นมิวนิกครับกองหน้ามีคริสเตียโนโรนัลโดและก็ฟรองก์ริเบอรี่ตามโผครับแล้วก็ยังมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากดอร์ทมุนด์ติดทีมด้วยโดยไม่มีชื่อของลีโอเนลเมสซี่อยู่ในโผนะครับ ส่วนคิวฟุตบอลคืนนี้ครับเป็นประเพณีที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังจะเตะนัด Boxing Day นะครับ10 คู่แข่งขัน ในเวลาแตกต่างกันนะครับโดยจะเริ่มจากคู่ฮาวพบแมนยู 19:30 น.นะครับคู่ 22 นาฬิกานี้มีถึง 8 คู่ครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านพบอาร์เซนอลเชลซีพบกับสวอนซีแล้วก็คู่ดึกครับเที่ยงคืนครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครในบ้านครับจะเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้แจกบัตรเข้าชมถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพสุดสัปดาห์นี้เช่นเคยนะครับสำหรับการร่วมสนุก การชิงบัตรเข้าชมฟีฟ่าเวิลด์คัพโทรฟี่ที่จะมาจัดโชว์ในเมืองไทยนะครับ5สายแรกที่โทรเข้ามารับไปรางวัลละ4ใบครับโทรเข้ามาที่ 02-683-5005 ติดต่อรับ บัตรได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G อาคารมาลีนนท์สำหรับผู้โชคดีนะครับถ้วยฟุตบอลโลกหรือว่าถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพโทรฟี่จะจัดโชว์ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนในวันที่ 29 และ 30 ธันวาคมนี้ครับ ลากันด้วย Today in Replay นะครับสวัสดีครับ
วันที่ 26 ธันวาคม ปี 2004 อาจทำให้แดนมาริโน อดีตควอเตอร์แบ็กของไมอามี่ดอลฟินส์ใน NFL รู้สึกไม่มีความสุขเล็กๆ เมื่อสถิติขว้างทัชดาวน์ในหนึ่งฤดูกาลที่ยาวนาน 20 ปีของเขา ถูกแทนที่ด้วยควอเตอร์แบ็กจากอินเดียนาโพลิสโคลท์เพตันแมนนิงที่ขว้างได้ถึง 49 ทัชดาวน์ก่อนแมนนิงจะทำได้อีกครั้งในปี 2013 ด้วย 51 ทัชดาวน์ส่วนวันนี้ในปี 2011 ควอเตอร์แบ็กของ New Orleans Saints ดรู บรีส์ทำสถิติขว้างระยะมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของแดนมาริโนลงได้ด้วยระยะ 5,084 หลา และวันนี้ในปี 2004 เรจจี้ไวท์ตำนานเกมรับของ Green Bay Packers เสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเฉียบพลัน เขาเสียชีวิตในวัยเพียง 43 ปีเท่านั้น